สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่ง วันนี้ก็อยู่กับเจพึ่งและหัวหน้าจร๊ยและ ตาตา วันนี้เรามาขุด น่าจะเป็นขุดรางระบายน้ำนะ เขาน่าจะทำรางระบายน้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณว่านะ แต่ก็ไม่100% เพราะว่าเจ๊พึ่งยังไม่ได้คุยกับใครเลย มาถึงก็รีบถ่ายให้ FC ดูเลย เพราะว่ามันเป็นงานแรกหลังจากที่คุณฝนออกไปแล้ว คุณฝนออกไปแล้วเจ๊พึ่งกับหัวหน้าจร๊ยกับตาตาก็ได้งานกระปุกลูกน้อยออกงานจ้ายืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะเนี่ยโอ้ยเหงา ไม่ใช่จะเกือบ2 อาทิตย์นี่ FC โอ้ยไม่ได้ทำงานน่ะ เหงาก็เหงา แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ให้คุณฝนมาเถอะมาให้เขาพอใจ เพราะเดี๋ยวถึงเวลาแล้งเราก็ถามหาคุณฝนเนาะ เวลาเขามาเราก็ยินดีต้อนรับเขา เดี๋ยวเขาก็ไปเอง เดี๋ยวถึงเวลานี้เราก็ทำงานได้จริงจังแบบเต็มที่100%ของเรา ว่าไงคะ FC ของเจ๊พึ่งทุกคนสบายดีไหมคะ ทุกคนทำอะไรอยู่เอ่ย เหนื่อยไหมเหนื่อยล้าไหมคะ ถ้าเหนื่อยล้าก็ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ การทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรค ถ้าไม่มีอุปสรรคมันก็ ไม่ทำให้เราแกร่งขึ้นเนาะ FC เนาะ เจ๊พึ่งมาให้กำลังใจ FC ของเจ๊พึ่งนะทุกคน นี่ตาตา ตาตาไปยืนตากแดด ตาตามาเข้าร่มได้แล้ว บ๊ายบาย ผู้ชายหาใส่ปลา ผู้ชายหาปลา สนุกสีสันเนาะ ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้ว
ไร้สังกัด
ไร้สังกัดตามมาอีก ไร้สังกัดก็มานะ FC ไร้สังกัดดังซึ่ง ไร้สังกัดดังซึ่งก็มาวันนี้ แต่ได้ยินว่าพายุจะเข้าอีกจากลูกนะ FC อาจเป็น depression หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคอยดูก่อน ถ้าเขาไม่มาก็ สูบซิ่งก็น่าจะได้ออกงานน่ะ แต่เราก็ต้องคอยดูคุณฝนก่อน ถ้าคุณฝน ไม่มาแล้วจริงๆก็
บอกไหมว่าตอนบ่าย
สูบซิ่ง ก็นั่นน่ะสิ เขาว่า16นี่น่ะ 15 16กฐินบ้านเราด้วย เชะวะแวะ เชะวะแวะภาษาเขมรแปลว่า มันเฉอะแฉะภาษาไทยเนาะเชะวะแวะ เนี่ยออกสำเนียงว่าเชะวะแวะ ประมาณนี้เนาะ เฮเนต เฮเนตมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฮียนี่ ไลฟ์สังกัดดังซึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซเนตด้วยนะคะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซเนตด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งให้เซเนตด้วยนะคะฝากช่องไลฟ์สังกัดดังซึ่งด้วยนะ FC จ๋า ไงแน่กี่ตุกบนเอเนาะบานจู
โดนเวเตอร์ ปันรถ ข้างใน เขียว
กกน้ำ
ก๊อกก๊อก
ไม่ตัวหนาตัวปลาสันนะ
ก็ เป็นตัวบริษัท
เคยกัน
เลยอ่ะไม่เห็นรถเลยโทรหา
อ๋อ
นานๆเราก็ต้องไปถ่ายข้างในสักที
นี่
ไม่เคยรถเลย
ไม่เห็นเทเลอร์อยู่ใช่ไหม ไปไหนแล้วนี่ ไปไหนแล้ว
นี่ทำหลายทาง หลายทางให้น้ำมันไหล
อันนี้เจ๊พึ่งก็ไม่รู้นะว่า เขาให้มาทำงานทั้งวันหรือจ้างชั่วโมงมาหรือแค่ไหนนะ FC จ๋า เจ๊พึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คอยดูแต่เขา เนาะเนาะ FC เนาะ จุงกะ FC จ้าสโรดโบเลยจ้าสโรดโบละ โรซี่เมียนบานเนอะก็ไม่ยะก็ไม่กราเนอะ FC เอ้ย โจรมือช่อง แต่โจรหัวหน้าโจรแคทซิงให้ก็อ้อยโรซี่เมียนบานอ้อยมือตู้ก็อ้อยสรูเลยสนอเนอะก็ไม่ถูกเครียดเนอะบางปูน ให้กำลังใจจะให้กำลังใจ FC บอกว่า ดูช่องหัวหน้าจอยแคสซิ่งแล้วก็ไม่ต้องเครียดเด้อดูสบายๆชิลๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เพราะว่าอะไรเพราะ เราชอบที่จะให้กำลังใจกันเนาะ ชอบที่จะให้กำลังใจกัน ชอบที่จะ มีให้พลังงานบวก เนาะ FC เนาะ ไอ้โนสนอเสาะสบายให้อยู่สุขสบายนี่ภาษาไทยภาษาเขมรวันละคำสองคำ <laughs> โอ้ย FC เอ้ย ข่อยก็พาเว้าไปศาสตร์นั่นล่ะเนาะข่อยจะขึ้นหาคำเว้าบ่เห็นข่อยก็เว้าไปล่ะ ภาษาอัน เขมรแน่ลาวแน่ไทยแน่ อาจสิเป็นไทยปนปนอัน โคราชนางรองแน่ แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ สถานการณ์สิพาไป เว้าไปซะนั่นล่ะค่ะ ที่เว้าภาษา ไทยไทยนางรองออกสำเนียงประมาณออกสิไปโคราชก็บ่โคราชคือประวัติภาษาหม้องนี้ที่เจ๊พึ่งไปเว้าได้ภาษานี้มาเพราะ ตอนก่อนหัวหน้าจอยจะมาอยู่กับไอ้ ร้านเรื่องแสงเนาะค่ะร้านเรื่องแสงน่ะเพิ่นได้ไปทำงานไปเป็น เมื่อ10 ปีก่อนน่ะจ้ะ10 กว่าปี12 ปีพุ่นล่ะจ้ะเพิ่นไป ทำงานอยู่ที่ปะคำ เพิ่นไปทำงานอยู่ที่ปะคำแล้วที่นี่ เจ๊พึ่งก็ได้ไปอยู่นำเพิ่นนำ ตอนนั้นก็มีน้องลูกชายคนโตนะคะคนเดียวตอนนั้นอยู่ประมาณ2-3 ขวบประมาณนี้แหละจ้ะบ่เกินนี้ประมาณ2 ขวบกว่าเนาะค่ะก็เลยอันได้เพิ่นพาไปอยู่นำเนาะเฮาก็ว่า เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเฮาก็เลยไปอยู่ไปเล่นนำ ทีนี้เขาเว้าภาษาไทยไทยโคราชเนาะค่ะออกไทยโคราชไทยนางรองนะจ้ะ ก็เลยได้เป็นได้ไปได้เว้านำเขาไปละ ก็นี่แหละจ้ะที่ FC เพิ่นว่าคือเว้าออกคือสำเนียง นางรองไทยโคราชหยังซี้นะจ้ะก็เลยว่าเป็นเพราะว่าเฮาได้ไปอยู่พื้นเพนำเขาทีนี้เขาเว้าไว้ให้เฮาฟังตลอดทีนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันซึมซับเนาะก็เลยเว้าได้เป็นออกสำเนียงคือแหน่บ่คือแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ FC จ๋า นั่นละ นี่แหละเป็นความเป็นมาของภาษาเนาะจ้ะแต่ถามว่าภาษาลาวที่เว้าชัดนี่ โดยปกติพื้นเพพ่อแม่ของเจ๊พึ่งก็บ่ได้เป็นคนลาวดอกจ้ะเป็นเขมรคุณพ่อคุณตาก็เป็นเขมร คุณยายก็เป็นเว้าภาษาเขมรกันนี่แหละค่ะบรรพบุรุษเขมรซวยบรรพบุรุษเขมรซวยแต่ที่นี่ ไอ้บ้านที่พ่อกับแม่เพิ่นได้มาบุกเบิกสร้างอยู่เนาะคือตาทวดให้ที่ทางทำมาหากินนี่ เป็นพื้นเพของบ้านลาวทีนี้เจ๊พึ่งก็เลยสำว่ามาใหญ่ในหมู่บ้านลาวจังซี่นะจ๊ะเติบโตในหมู่บ้านลาว แล้วเราก็เลยพูดภาษาลาวอาจจะชัด ชัดหน่อยนี่นะเนาะอาจจะชัดเอาบอกว่าสำเนียงลาวก็สิชัดแน่สินะค่ะ ทีนี้มันก็เลยเป็นคือแบบว่าเป็นความบังเอิญเนาะค่ะ ที่อยู่ในความโชคดีซะเนาะนั่นแหละ ก็เลยเว้าได้ หลายภาษาพอฟังออกอีหยังแน่เขามาภาษาใดเจ๊พึ่งก็ไปภาษานั้นจั่งซี้เนาะค่ะ โอเคค่ะ เป็นจังไดเนาะพากับปุกลุกมายืดเส้นยืดสายแล้ว FC จ้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊พึ่งนำเด้อให้เป็นกำลังใจให้เจ๊พึ่งไปจั่งซี้ดันโดนเด้อจ้า เป็นไอ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลย เจ๊พึ่งได้อ่านเด้อจ้า ได้เจ๊พึ่งได้อ่าน เจ๊พึ่งก็ได้ตอบกับ FC ก็ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊พึ่งสิตอบบ่ยากเราจะมักตอบคอมเมนต์เพราะว่าหยังซ้ำเฮาได้มีปฏิสนธิกันคุยกัน เนาะเฮาได้มีความรู้สึก อยากเว้าอยากสู่ความหูความเห็นกันเนาะจ้าเนาะก็ยินดี ยินดีน้อมรับฟังทุกๆคอมเมนต์ยินดีทุกๆคำ ติชม ยินดีน้อมรับทุกๆคำเตือนเนาะค่ะเนาะอันนี้เจ๊พึ่งจากใจเลยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆรักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งเด้อจ้าให้ FC ของเจ๊พึ่ง อยู่ดีมีแห้งกินดีมีสุขอย่าทุกข์อย่าไข้เด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามจ้าสวัสดีจ้า